สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษานะครับปีที่สามนะครับ หรือนักเรียนชั้นป สาม นะครับ วันนี้มาพบกับ teacher เบนซ์นะครับหรือว่า teacher วันชัยเสือเอกนะครับในวิชา สุขศึกษานะครับ และพละศึกษาเราจะมาต่อกันในหน่วยที่สี่นะครับอ่าครั้งนี้ก็เป็นการเปิดภาคเรียนนะครับที่สองนะครับ เราจะมาต่อกันในหน่วยที่สี่นะครับ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ ขั้นพื้นฐาน อ่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ <coughs> อ่าการเคลื่อนไหวนะครับ ขั้นพื้นฐานนะครับ อ่าอย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะครับ การควบคุมร่างกายนะครับ เคลื่อนไหวในท่าทางนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ อ่า คนเรานะครับมีการเคลื่อนไหวนะครับ อย่างเช่นก็การนอน การคลานนะครับ การยืน การเดิน การวิ่งกระโดดนะครับอ่านับตั้งแต่ เป็นทารกเลยนะครับ หรือว่าแรกเกิดนั่นเองนะครับ จนเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ผู้สูงอายุนะครับอ่าซึ่งจากการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ เกิดจากการสั่งการนะครับของสมองเรานั่นเองนะครับ จะสั่งให้กล้ามเนื้อนะครับ หรือว่ากระดูกนะครับ ส่วนต่างๆทำงานนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราว่าจะยกแขนนะครับ ยกขาอยู่ที่ การสั่งงานของสมองเรานั่นเอง <coughs> มาดูการควบคุมนะครับ ท่าทางนะครับ การเคลื่อนไหว ขนาดอยู่กับที่ อ่าอยู่กับที่นะครับ อย่างเช่น การเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ โดยไม่มีการเคลื่อนที่อ่าจะเป็นอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ อยู่กับที่นะครับ เคลื่อนไหวอยู่กับที่ ข้อที่หนึ่ง ก้มงอตัวอ่าด้านหน้า อ่าก้มงอตัวลงไปด้านหน้านะครับ โดยใช้มือทั้งสองข้างนะครับ แตะกับพื้นอ่าในลักษณะนี้นะครับ อ่าอันนี้เขาเรียกว่าเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะครับ อ่าเป็นท่าพื้นฐานนะครับ หรือว่าท่าบริหาร นะครับ ก้มงอตัวลงนะครับ ต่อไปสอง ย่อยืดนะครับท่าย่อยืดนะครับ ก็ยืนตรงนะครับ ในลักษณะนะครับ ย่อเข่าลงนะครับ จนกว่า รู้สึกตึงอ่าตึงที่น่องของเรานะครับ แล้วยืดขานะครับ เขย่งปลายเท้าขึ้นนะครับ เพื่อรู้สึกว่าตึงนะครับ อ่าในลักษณะนี้นะครับ อ่า เขาเรียกว่าย่อยืดนะครับท่านี้ ค่อนข้างที่จะปวดขามากนะครับท่านี้อ่าได้ได้กำลังขานะครับ ได้กล้ามเนื้อที่ขานะครับ อยู่กับที่อยู่นะครับ การเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะครับ ต่อไป สามนะครับ การเขย่งกางแขน อ่าถ้ายืนเขย่งกางแขนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ปลายเท้านะครับเขย่งปลายเท้าขึ้นนะครับถ่ายน้ำหนักตัวลงมาที่ปลายเท้านะครับ เอ่อ แล้วกลับสู่ท่ายืนตรง อ่าในลักษณะนี้นะครับ เขย่ง นะครับ ยืนเขย่งขึ้นเขย่งลงนะครับทิ้งน้ำหนัก ท่านี้ก็ฝึกข้อเท้าได้ ดีเลยนะครับ เราจะอยู่เคลื่อนที่นะครับ การ การเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะครับต่อไปดูที่สี่การเคลื่อนไหวอยู่กับที่อยู่นะครับ ก้มแตะนะครับ <coughs> ก้มแตะยืน ยืดตัว อ่า ก้มแตะนะครับยืนเหยียดตัวนะครับในลักษณะท่านี้นะครับ อ่าเท้าจะชิดกันนะครับชูแขนนะครับขึ้นเหนือศีรษะ อ่าก้มตัวโดยใช้มือนะครับทั้งสองข้างแตะกับพื้นแล้วกลับไปสู่ท่ายืนตรง อ่าท่านี้ก็จะตึงมากเลยตึงข้างขาตึงข้างหลังเลยนะครับท่านี้นะครับ อ่าโดยการ เคลื่อนไหวอยู่กับที่อยู่นะครับ ต่อไปห้า การยืนบิดตัวอ่าการยืนบิดตัวนะครับ เขาบอกว่าบิดตัวไปทางซ้ายนะครับ อ่าแล้วก็บิดตัวกลับมาหน้าตรงแล้วก็บิดไปทางขวา ในลักษณะนี้นะครับ แล้วบิดตัวกลับหันหน้านะครับตรงอีกครั้งหนึ่ง อ่า บิดซ้ายตรงแล้วก็ขวาแล้วก็ตรงในลักษณะนี้นะครับคือการยืนบิดตัวนะครับ อันนี้เป็นการเคลื่อนไหวของอยู่กับที่นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายอยู่กับที่นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาอยู่หัวข้อสองการควบคุม ทางการเคลื่อนไหวร่างกายในลักษณะนะครับเคลื่อนที่ อ่าเราจะ เคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่แล้วนะครับเมื่อกี้อยู่กับที่นะครับ เขาบอกว่าเป็นการเคลื่อนไหวนะครับส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ อีกที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับก็อย่างเช่นเดิน ต่อเท้า อ่าเดินต่อเท้านะครับ ปลายเท้า ต่อจากส้นเท้าไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะครับต่อกันไปในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใช้เส้นนะครับ เป็นการเดินนะครับเป็นการทรงนะครับทรงตัวด้วยนะครับโดยใช้ปลายเท้าแตะปลายเท้าแตะส้นเท้าอีกข้างหนึ่งสลับกันไปมา อ่าอันนี้จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายลักษณะเคลื่อนที่นะครับ อ่าเดินต่อเท้านะครับ ต่อไปเดินถอยหลังนะครับเดินถอยหลังจะเป็นลักษณะเหมือนกันเลยกางแขนเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก้าวถอยหลัง แตะเส้นเหมือนกันนะครับโดยใช้เส้นเป็นที่กำหนดนะครับ อ่าแล้วก็เดินถอยหลังแตะ อ่าเหมือนกันเลยนะครับอันนี้การเคลื่อนไหวร่างกาย แบบเคลื่อนที่นะครับ ต่อไปสามนะครับอีกหนึ่งท่านะครับอีกสองท่า การเคลื่อนไหว โดยการกระโดดไปข้างหน้า อ่าโดยการย่อตัวลงนะครับใช้ปลายเท้านะครับถีบพื้นกระโดดไปข้างหน้านะครับและลงสู่พื้นโดยใช้ปลายเท้านะครับพร้อมทั้งย่อเข่าลง อ่าอันนี้เป็นวิธีที่ถูกนะครับ จะป้องกันอุบัติเหตุเกี่ยวกับ หัวเข่าเราได้นะครับ อ่าจะเห็นรูปที่หนึ่ง อ่าย่อและใช้ปลายเท้านะครับรูปที่สองนะครับ กระโดดออกไปรูปที่สามโดยการลงสู่พื้นนะครับโดยใช้ปลายเท้าเหมือนกัน แต่ถ้านักเรียนลง เต็มเท้านะครับแล้วไม่มีการย่อนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับเกี่ยวกับข้อเท้านะครับแล้วก็หัวเข่าได้ อ่าอันนี้ก็ เป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับในการ กระโดดนะครับ กระโดดไปข้างหน้า ต่อไปนะครับ กระโดดพับเข่าให้ ส้นเท้าแตะก้นนะครับอ่า โดยให้ส้นเท้าแตะก้นนะครับ เขาบอกว่าเบี่ยงแขนไปข้างหน้านะครับ กระโดดขึ้นนะครับแล้วก็ เบียดแขนไปข้างหน้าเสมอไหล่เรานะครับ อ่ากับ พับเข่าพยายามให้ส้นเท้านะครับแตะก้นนะครับ อ่าแตะก้นนะครับเมื่อเท้า ลงสู่พื้น อ่า ดูจาก รูปที่หนึ่ง อ่าจะเห็นว่า กระโดดเหมือนกันนะครับอ่าเหมือนท่าที่แล้วนะครับ แต่เราจะใช้ ส้นเท้านะครับแตะก้นด้วยในการ ในการกระโดดในลักษณะนี้นะครับ อ่ารูปที่หนึ่งรูปที่สอง ถึงจะถูกวิธีนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายได้นะครับในการกระโดด ต่อไปท่าที่ห้านะครับ ท่าที่ห้านะครับเดิน ไขว้เท้านะครับไปข้างหน้านะครับและถอยหลัง อ่า โดยการเดินไปข้างหน้า และถอยหลังนะครับให้เป็นลักษณะเส้นตรง อ่าอันนี้คือ ลักษณะการเดินมาดูจากรูปที่หนึ่ง อ่าจะเห็นว่า เท้าซ้ายและเท้าขวานะครับจะไขว้ไป ด้านหน้านะครับถ้าเดินไปข้างหน้านะครับถ้าถอยหลังก็ ไขว้กลับมาด้านด้านหลังนะครับในลักษณะการเดินท่านี้ จำให้ดีนะครับอันนี้จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ อ่าแบบเคลื่อนที่ นะครับเราจะมีแบบร่างเคลื่อนไหวอยู่กับที่เคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับสองแล้วนะครับสองหัวข้อใหญ่ๆ ไปดูหัวข้อที่สาม การควบคุมท่าเคลื่อนไหวนะครับร่างกายเมื่อมีอุปกรณ์มีหัวข้อสามใหญ่นะครับสามใหญ่เมื่อมีอุปกรณ์เราจะเคลื่อนไหวในลักษณะใด นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย มีแบบใดบ้างข้อที่หนึ่ง อ่าตัวที่หนึ่งนะครับขว้างลูกบอลเข้าประตู อ่าถือถือลูกบอลด้วยมือทั้งสองข้างหรือว่ามือข้างที่ถนัดนะครับยืนตรงจุดนะครับขว้างลูกบอลซึ่งห่างจากประตูประมาณสักห้าเมตรอ่า เป็นตัวนะครับแล้วก็เหวี่ยงแขนไปข้างหลังนะครับโดยการขว้างลูกบอลออกไป ให้แรงที่สุดนะครับเพื่อให้เข้าประตูอ่าอันนี้เป็นรูปที่หนึ่งนะครับเคลื่อนไหวแบบมีอุปกรณ์อุปกรณ์ของเราก็คือลูกบอลนั่นเองนะครับ อ่ามีลูกบอลเป็นตัวกำหนดนะครับดูจากในรูป อ่ามือเรายังไม่เตะนะครับเราจะใช้มืออย่างเดียว อ่ากว้างไปครับ สองนะครับโยนบอลลงตะกร้าอ่าอุปกรณ์ของเราก็คือลูกบอลนะครับกับตะกร้านั่นเอง โดยการใช้มือทั้งสองมือนะครับถือลูกบอลไว้นะครับแล้วโยนบอลออกไปให้ลงตะกร้านะครับที่เพื่อนถือไว้นั่นเองเป็นระยะประมาณสักสามเมตรก็พอนะครับ สามเมตรก็น่าจะถึงนะครับ อ่าดูจากในรูปว้า ต่อไปนะครับท่าที่สาม นะครับ นั่งนะครับทุ่มลูกบอลกับคู่ตัวเอง อ่าโดยการหันหน้าเข้าหาคู่ตนเองนะครับโดยใช้เท้านะครับยึด ด้านหลังนะครับขาของคู่ นะครับให้มั่นคงโดยใช้มือทั้งสองข้างนะครับจับลูกบอลไว้เหนือศีรษะทุ่มลูกบอลออกไป นะครับให้อยู่กับ ให้คู่เรานะครับซึ่งรับลูกบอลและทุ่มคืนแบบเดียวกันสลับกันไปมาแค่นี้เอง อ่าทุ่มไปก็ทุ่มมานะครับ อันนี้อันนี้เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยมีอุปกรณ์โดยใช้ลูกบอลนะครับ ต่อไปสี่นะครับ ยืนโยนนะครับและรับลูกบอลกับคู่ตนเอง อ่ายืนนะครับโดยการแยกเท้าประมาณสักหนึ่ง หนึ่งช่วงไหล่ของเรานะครับแล้วก็หันหน้าเข้าหาคู่ของเราประมาณ สักสามก้าวนะครับโดยการ จับลูกบอลนะครับแล้วก็ทั้งสองมือเลยนะครับ อ่าบริเวณเอวด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับแล้วก็โยนลูกบอลออกไปสลับกันไปมา ในลักษณะตามรูปนะครับ อ่าอันนี้เป็นการเคลื่อนไหวโดยมีอุปกรณ์ อีกหนึ่งข้อนะครับ อ่าเป็นการโยนลูกบอล อ่าหรือว่าลูกเทนนิสนะครับสลับกับมือตนเองนะครับ อ่าโดยใช้ โดยใช้นะครับมือของเรานะครับ โยนลูกเทนนิสสลับไปมานะครับ อ่าแล้วรับอีกมือหนึ่งอีกข้างหนึ่งสลับลักษณะนี้นะครับ อ่าเป็นการฝึกสมาธิ ด้วยนะครับ อ่า มาดูหัวข้อที่สี่นะครับเมื่อกี้เรามีสามนะครับสามการเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะครับ เอ่อ อยู่กับที่นะครับแล้วก็สองการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวในลักษณะการเคลื่อนที่สามการเคลื่อนไหว โดยมีอุปกรณ์สามหัวข้อใหญ่ๆนะครับจำมาให้ดีนะครับ มาดู ข้อสี่นะครับประโยชน์ของการควบคุมการเคลื่อนไหวอย่างถูกต้อง มาเขาบอกว่าเคลื่อนไหวด้วยท่าทางต่างๆอย่าง เอ่อได้ได้อย่างมั่นคง อ่าเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นคงนะครับ แล้วก็คล่องแคล่วว่องไว อ่าคล่องแคล่วว่องไวนะครับ เคลื่อนไหวด้วยอย่าง ท่าทางต่างๆ อย่างเช่น สอง ปฏิบัติกิจกรรมด้วยท่าทางต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพ สาม สามารถ เคลื่อนไหวได้อย่างปลอดภัย สี่มีบุคลิกที่ดีนะครับ รูปร่างสมส่วนอ่าอันนี้เป็นการประโยชน์ของการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญคือความปลอดภัย เพราะ หลายๆคนนะครับที่วิ่งเล่นแล้วก็วิ่งล้มกันนะครับ ส่วนมากจะเกิดอุบัติเหตุกันนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้ teacher จะให้ทำแบบฝึกหัดนะครับหน้าที่หกสิบสามนะครับ หกสิบสามหน้าเดียวนะครับสำหรับนักเรียนชั้นป สาม โดยจะมี กิจกรรมการควบคุมร่างกายให้นักเรียน นะครับเคลื่อนไหวท่าทางแบบถูกต้อง อ่าให้เรียนทำข้อ หน้าที่หกสิบสามหน้าเดียวนะครับ ด้านล่างนะครับนักเรียนจำแนกการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับแบบต่างๆให้นักเรียนนำ ตัวอักษรครับลงมาเติมนะครับว่า เคลื่อนที่อยู่กับที่เคลื่อนที่ เคลื่อนที่เอ่ออยู่กับที่หรือว่าการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่นะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวเมื่อมีอุปกรณ์ ให้นักเรียนนำนะครับตัวอักษรลงมาเติมในวงกลมนะครับ หน้าเดียวเท่านั้นนะครับที่จะเว้นฝากในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวเราจะมา ทำท่าทางนะครับเกี่ยวกับการเคลื่อนไหว อ่าแล้วที่เชเบนจะให้คะแนนด้วยเพราะฉะนั้นเข้ามา ดูกันเยอะๆนะครับอ่าจะได้ ทำพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะครับในสัปดาห์นี้ที่เชเบนก็ฝากไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ